Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับก็หลังจากที่เราหายกันไปหลายวันนะครับเนื่องจากว่าผมแอบไปปั้นนี่อยู่นี่น้องชูก้านั่นเองนะครับผมด้วยความน่ารักของน้องนะฮะทำให้ผมต้องปั้นนะครับ <laughs> แล้วก็หยิบมารีวิวกันในวันนี้นะครับจริงๆควรจะได้รีวิวหลังคลิปตัวฟลามิงโก้แล้วแหละแต่ว่า มันเวลเจ็ดสิบไงผมแบบติดใจว่ะมันไม่ได้ว่ะมันต้องแบบแปดสิบสักทีนึงแล้วค่อยไปรีวิวดีกว่าไหมเออนะครับก็เลยใช้เวลาสักหน่อยนะครับก็ขออภัยคุณผู้ชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้องชูก้าในช่องผมนะครับอาจจะต้องมีการแวะอ่าน skill trait สักก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่นเนาะเสียเวลาสักหน่อยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเริ่มจาก status กันก่อนนะครับผมผมอัพ boost ไปแค่หนึ่งนะครับเนื่องจากของผมมันไม่ไม่ไม่มีจริงๆนะครับ <laughs> เอาไปอัพไปดูฟลามิงโก้หมดแล้วเนาะเออ status คร่าวๆตอนเวลแปดสิบก็จะประมาณนี้นะครับตัวน้องเป็นสายโล่สีแดงนะครับก็จาก status แล้วน้องจะเน้นไปทางอึดนะครับผมก็เลยไปขโมยเหรียญคิดมาซะเลยนะครับแบบว่า no damage นะครับอึดอย่างเดียวนะครับเน้นป่วนนะครับประมาณนี้ status นะครับส่วน skill นะครับก็ทีม boost เป็น Attack นะครับ boost ติดเพื่อนกับเราก็จะตีแรงขึ้นเนาะ skill ที่หนึ่งก็จะเป็น skill ทำ damage ระยะไกลนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยแล้วเนาะ skill นี้ cooldown ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับมี damage อยู่ประมาณหกร้อยยี่สิบห้านะครับมี knockback ด้วยนะครับ skill นี้สำคัญกับ trait มากนะครับเดี๋ยวไปอ่าน trait จะได้รู้กันนะว่าสำคัญยังไงเนาะ skill สองจะเป็น skill counter นะครับก็ถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับก็จะมี damage ด้วยนะครับโอ้ผมนึกว่าไม่มี damage แน่ตอนแรกเออมี damage ด้วยว่ะนะครับมี damage อยู่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะกลายเป็นของเล่นนะครับผมระยะเวลาแปดวินาทีนะฮะถ้าเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะครับก็จะมี damage เบาหน่อย damage จะเบาจากสี่ร้อยนะครับเหลือประมาณสองร้อยสี่สิบสามนะแล้วก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูกลายเป็นของเล่นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ว่าติดเนี่ยถ้าเกิดติดเนี่ยก็แปดวิเท่ากันเนาะอ่ะ cooldown สามสิบสามวินาทีนะ skill counter ต่อไป trait นะครับก็เมื่อศัตรูโจมตีน้องชูก้านะครับผมจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูคนที่มาตีเราเนี่ยนะครับผมกลายเป็นของเล่นแปดวินะครับแปดวิในเกมผมมองว่าค่อนข้างนานเนื่องจากกูโดนบ่อยมากครับ <laughs> กูโดนโคตรบ่อยเลย และนานเนี่ยมันน่ารำคาญมากนะน้องชูก้านะครับแล้วก็มีความสามารถในการกันตายได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าก็เหมือนกับตัวฟลามิงโก้เลยนะครับเลือดมันจะเด้งขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราถูก เค โอ ไปนะครับ นั่นแหละเรียกว่าประกันชีวิตนะชั้นหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวของน้องชูก้ามีความสามารถในการรับ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดทั่วไปอย่างคิดโอนิฟิโอนิอะไรอย่างนี้รวมถึงสถานะของอาคาอินูด้วยนะครับเราสามารถรับได้เนาะแล้วตัวน้องเนี่ยจะรีเลือดขึ้นมานะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะรี cooldown skill สองให้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อฮิตที่เรารับ damage เปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับก็อาคามาทำ damage สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ปะสี่หรือหกวะผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปเช็คแป๊บนึงนะ อ่าพวกฟิโอนี้มันหกคิดโอนี้มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะเออเราก็รีเลือดประมาณสี่นะครับก็รีสู้ได้พอสมควรนะครับไม่ถึงกับว่ากากขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวของอาคาเนี่ยไอติดสถานะไฟท่วมเนี่ยมันจะทำ damage เปอร์เซ็นต์เลือดเท่าไหร่ หาแป๊บ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็น้องก็รับมือกับอาคาอินุได้ด้วยนี่หว่าเอ้ยไม่ธรรมดานะนี่แหมนะครับมีความสามารถในการรับ damage ไปซื้อได้ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเลือดของน้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ trait ที่สองนะครับก็อ่าอันนี้จะได้มาหลังจากที่เราห้าดาวเวลแปดสิบเนาะโอเคถ้าเกิดเราทำ knockback ใส่ศัตรูได้นะ knockback ที่นี้ก็คือเรามีแค่ skill หนึ่งนะครับอ่ะเราต้องพยายามใช้ skill หนึ่งให้โดนนะครับเพื่อเราจะได้ boost defense ตัวเองนะครับแล้วก็รีเลือดให้ตัวเองนะ boost defense ประมาณ สามสิบนะครับรีเลือดสิบห้านะครับ อ่าอันนี้ถ้าเกิดทำให้ศัตรูติดสถานะกลายเป็นของเล่นนะครับอ่าจะลด cooldown skill ที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหท่าสองก็บังคับใช้ให้โดนเยอะหน่อยนะเราจะได้ใช้ท่าหนึ่งได้เพิ่มนะครับรีเลือดได้เพิ่มเนาะโอเคประมาณนี้ตัวน้องก็ถ้าโอเคนะครับแต่ผมมองว่าลด damage น้อยไปนะเป็นสายโล่ที่ลด damage น้อยมากเลยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองผมว่าไม่น่าพอว่ะ นึกว่าจะมีแบบลด damage อยู่ในธงเพิ่มอีกสามสิบสักหกสิบน่าจะกำลังดีแต่ว่าเราต้องลองไปเล่นกันดูก่อนนะครับด้วยความน่ารักของเขานะครับมันจะต้องแข็งแกร่งอย่างแน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะทุกผู้ชม โอเคครับผมตาแรกเราอยู่กันที่ด่าน Water Seven นะครับ <coughs> มาเดี๋ยวเราจะทำให้คนทั้งแบบนั้น <laughs> นะตะลึงกับความน่ารักนะครับโอ้โหน่ารักจริงนะผมทุ่มเพชรสุ่มหาเลยนะจริงๆตอนตู้มันมาเป็น step เนี่ย เก่งไม่เก่งไม่รู้ครับผม ผมสุ่มมาแบบอ่าผมทิ้งเพชรตอนนั้นไปเท่าไหร่สองร้อยกว่ามั้งสองร้อยห้าสิบนี่แหละสองเออนั่น step จบประมาณสองร้อยห้าสิบนะได้น้องมาพอดี step สุดท้ายนะครับได้มาสองตัวติดด้วยโคตรดีใจอ่ะจริง น่ารักโพด จัดไป เดี๋ยวเราจะทำให้นะครับคนใน map แบบว่าตรึงนะครับแต่ว่าตัวน้องมันอาจจะแพ้ไอฟี่ใหม่นะผมว่า เนื่องจากลด damage มันน้อยนะครับ boost defense มาก็เท่านั้นมันโดนต่อยทะลุโล่เนาะไอทะลุเกาะนะทะลุ defense ธงที่บ้านนี่เดี๋ยวให้ใครดูแล้วกันครับ ส่วนเอ้ยเราไปลุยเลยดีไหมเออเราจะทำให้คนทั้ง map ตกตะลึงนี่หว่าเราต้องไปเลย <coughs> ไอ้ skill สองน้องอ่ะผมว่าแอบปวดนะถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์แม่นๆเนี่ย คือพอมาติดสถานะแล้วช่วงแปดวิมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคนที่กลายเป็นของเล่นเนี่ย อ่ะโอเค battle start ละลุย รับ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้ด้วยทีมนู้นมีฟิโอนี้พอดีนะครับน่าจะไหว ทีแรกผมคิดว่าไอ้ตัวที่รับ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้มันไม่ได้มี เอ็มแม่มันมีแค่สองตัวในเกมเนาะแต่แม่งมีน้องชูก้าเลยเว้ยเออผมก็เพิ่งมานั่งอ่านนี่แหละนะครับ เออเอาเรื่องยังวะ โอเคครับอาคาไปแล้ว
あんたも頭割り人形になって戦ってきなさい。
ไป นี่กระเด็นนี่ได้ knockback กับได้ defense defense มัน stack ไม่ได้นะครับเต็มที่ก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคครับ สวยนะเฮ้ยเพื่อน หลบสวยอยู่ เฮ้ยผมหลบไม่ได้เฮ้ย โอ้แมนเพื่อน
嫌な感じ。
กูกดไว้ก่อนกลัวอย่าเข้ามา โอ้ยหายแล้วอุ้ยผมผมผมรีเลือดได้นะนี่นี่ผมผมสามารถรีเลือดได้นะ โอเคผมถอยมาสักหน่อยครับ
あんたも頭割り人形になって。
นี่รีเลือดรีเลือดเพิ่ม defense ใครรู้ โหไม่ได้ด้วย ตีตีคนหนึ่งธงได้ไหมมันตีคนหนึ่งธงไม่ได้อ้า
もう一度おもちゃにして
ผมตีคนดึงธงไม่ได้อะเมื่อกี้ผมดอสสวยมากนะแต่แบบโอ้โหแม่งตีคนดึงธงไม่ได้แม่งดึงธงเสร็จแล้ว อะไรวะแต่บูลรถใกล้มานะครับเรายังไม่ได้ใช้ skill สองให้โดนใครเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อน
嫌な感じ。
นี่ มัน perfect dodge ได้ด้วย โอ้โหกูตายอย่างงี้โอ้ความ ping นี่มาอะไรกันอุ้ยอ้าว <laughs> เอ้าแล้วเขา เขาติด ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน passive ผมไปเห็นป่ะเออเขาก็กลายเป็นของเล่นนะพอเขากลายเป็นของเล่นเขาก็จะวิ่งหนีเราจะเติมเกจธงแป๊บนึงนะโอเคไปละ ทีมบูติดนะครับเดี๋ยวเราจะผลักเราจะผลักดันเขา นายจะต้องเจอกับ plus ultra
あんたも頭割り人間 になって
นี่ไง plus ultra นี่โอ้ damage ไม่เข้าเลยอ่ะไม่ผมจะต้องดึงธง เดี๋ยวนะ
嫌な感じ。
ต่อยเอ้าโอ้มันโดนอาคาล้มก่อนโอ้แล้วกูก็เคาน์เตอร์ฟรีไปดิน้อง เออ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 แต่โดน damage เข้าน้อยจังวะ เฮ้ย
復讐は簡単よ。
เฮ้ย เอ้าเอ้า เฮ้ยใจเย็นนี่เอ้ยเพื่อนเอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยผมว่าผมพลิกเกมได้นะถ้าเกิดเขาไม่กันเอาไว้อะนี่นี่นี่ตรงนี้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 
あんたも頭割り人間になって戦って
นี่ กูดอนได้ อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะกูตีกูตีแล้วกูตีอย่าอย่าไอ้หนู เนี่ย
嫌な感じ。
เอ้ยมันไม่เอ้ยช่วยหน่อยแจ็คแจ็คแจ็ค เฮ้ยทีเดียวนิดเดียวโหนี่นี่เนี่ยรับได้ไหมเปอร์เซ็นต์เลือดได้นะครับแต่ว่าเราเอ้า เฮ้ยเฮ้ยสวยนะเนี่ยอ๋อจังหวะที่เขากลายเป็นอ๋อ จังหวะที่เขากลายเป็นของเล่นเหมือนเขาจะไม่มี ไม่มีเขาเรียกไงไม่มีเหมือนไม่มีตัวตนอยู่ในเขตธงไปเลยอะไอ้เชี่ยเอาพลิกเกมเลย <laughs> อะไรวะ โอเคครับมาตาที่สองเราอยู่กันที่ด่าน Thriller Bark นะครับ เป็นไงคุณผู้ชมครับ ผมบอกแล้วน้องไม่ได้มีแต่ความน่ารักนะเว้ยเออผมก็เพิ่ง stun เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้มันทำได้ปกติคิดว่าแบบเออติดของเล่นก็คือของเล่นเฉยๆนะแต่ว่าเวลาติดของเล่นไปแล้วเมื่อกี้คือเหมือนเขาจะไม่มีตัวตนในเขตธงไปเลยนะเว้ย ดีมากๆนะครับ พี่เกมอ่ะอ่ะดีไม่ดีอ่ะเป็นไง ส่วนไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยถ้าใช้โดนหลายๆตัวเนี่ยมันรีเลือดโคตรเถื่อนเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพยายามใช้ skill ในการ เค โอ บ้างดีกว่าเออ แต่ปาฏิหาริย์คือมันมันชนะนี่แหละกูเล่นสายโลแล้วชนะเนี่ยแปลกแปลกมาก อ่ามีโลว่าโอเคเหมือนที่ผมจะสมดุลนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะต้องไปดึงธงแรกเอ้ยเพื่อนเราขอนะ ขอร้องแหละนี่มันแรง S บวกเลยนะนาย มันไม่ได้จริงๆมันต้องให้เราดึงแล้วทีมนู้นเขาก็เกือบเกือบทีมนู้นเขาไม่มีสายวิ่งนะครับโอ้เลยเพื่อนเป็นงานงี้โอ้ชนะแล้วมั้งงี้ชนะแล้ว โอเคตรงนี้เรารอไว้ก่อนนะครับ ผมว่าอ๋อเขาขึ้นไปหมดเลยใช่ไหมผมเติมไม่ต้องเต็มดีกว่าเพราะว่าฝั่งนู้นเขาไม่มีสายวิ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปไปเล่นกับเขาดีกว่า โอเคสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เดี๋ยวไปละ นี่ผมอยากเติมอันนี้แล้วผมจะทำ damage อะ ได้ปะ โอเคฟรีรอโอ้โหมัดเดียวเอาจัด เราต้องระวังตัดเลือดด้วยนะครับเพราะว่า อ่ะ
契約よ、行きなさい。
นี่เนี่ย
嫌な感じ。
นี่แน่นี่กลายเป็นของเล่นไปเลยนี่ผมเคาน์เตอร์แม่นแล้วเว้ยเห็นเป้าเมื่อกี้ warm มาโช
あんたも頭り人形になって戦ってきなさい。
นี่ ต้องโดนแหละ
契約よ。
อืมอุ้ยห้าพันเลยเหรอเวอร์เวอร์อุ้ยกูมีเหรียญลด damage นะ อ้าอุ้ย skill สองจะมาแล้วอ่ะขอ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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่ะตายเลยไม่กูโดนตัดเลือดตาย
もう一度おも
ตายเกิดไม่ได้ใช้ด้วยโดนตัดเลือดตายก่อน <laughs> โคตรแย่ อะไรอ่ะ แย่ว่ะเชี่ยแต่เมื่อกี้ผมใช้ skill นี้โดนแล้วอุ้ยเขามี โอ้เรียบร้อยทานผลไม้อุ้ยแต่ว่าเขา dodge ได้ยังไงผมไม่สนใจผม skill ไปจังหวะนี้เรียบร้อยเฮกซัวโอ้หัวแตกอ่ะหัวแตก กด skill และสาบอุ้ยเขากันซีซีเหรอเอ้าเฮ้ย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 อย่าอย่าเรามี defense โอเค ดี มาดิ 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 กูสู้ใจขาดมาดิ damage ไม่มีกูก็สู้มาดิ หลบปั๊บปั๊บปั๊บ
あんたも頭
อ้าวมันลงมาแล้วนี่วะเฮ้ยนนข่าวมาอย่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 า เฮ้ยกลายเป็นของเล่นไปซะ เฮ้ยผมผมเขาไม่ติด passive กูเลยนี่กูดวงไม่ดีใช่ไหม อุ้ยโอ้โหอันนี้ผมยังไม่ใช้นี่นะครับปืนชีพ ยัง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 
嫌な感じ。
อันนี้ใช้แล้ว นี่กลายเป็นของเล่นเพื่อนมัน
あんたも頭割り人形にな
นี่ได้เลื่อนคืน ตีโหนัวมากตอนนี้นัวนัวมากโหโหโหกูไม่ต้องอยู่ในเขตตรงก็ได้นะจริงๆอ่ะ
契約よ。
เออเออเฮ้ยแต่ผมอึดอยู่นะเนี่ย
契約よ。
เออเออ
契約よ。
เออ เอาดิกูสู้ใจขาดมา เฮ้ย skill counter ผมมาแล้ว
嫌な感じ。
สาบกูสาบนี่เอ้ยเราดึงได้เลยเพื่อนเพื่อนดึงได้ดึงได้ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยชิริวเป็นงานอยู่เฮ้ย เฮ้ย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 เรียบร้อยสวยเพื่อนเฮ้ยดึงดึงได้ไหมเพื่อนโอเคสวย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเกมนี้มันมาว่ะผู้ชม เกมตรงนี้เราต้องอย่างนี้เลย ต้องกลายเป็นแสงสว่างซะอุ้ยเชี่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 ยเคาน์เตอร์ เอากูกับเคาน์เตอร์ไม่ติดอ่ะอ่ะแล้วยืนนี่กูยืนเบ่ง เฮ้ยแต่เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ยได้แล้ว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 นี่แหละ <laughs> เฮ้ยกูเล่นได้ไงไม่รู้เอาเว้ย โอเคครับอยู่กับชิโรบัก <laughs> เหมือนเดิมเฮ้ยอยากได้ด่านวานุอ่ะอุตส่าห์รอเวลาเปลี่ยนไปเถอะโอเคช่างมันครับ แต่ว่าแต่ว่าเอ้ยโอเคนะไอ้ผมผมเริ่มนี่แล้วอ่ะผู้ชมเริ่มเข้าถึงแก่นของเนี่ยแล้วน้องชูก้า เออตัวมันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปไต่แรงจริงๆเราจะต้องไปเจอกับตัว meta ที่ชูก้าแพ้ทางหนักมากนะครับอย่างอาคาอินุอะไรแบบนี้ถึงตัวเราจะมี passive ที่รีเลือดสู้กับมันได้ก็เถอะแต่ว่าอ่ามันมีความสามารถในการบล็อกบล็อก damage ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเออเราไม่สามารถทำ damage ด้วย skill ที่สองโดนศัตรูได้เนี่ยก็เราจะไม่สามารถทำให้เขากลายเป็นของเล่นได้นะครับโดฟามิงโกเราก็แพ้ <coughs> อีกหลายๆตัวอย่างฟี่ใหม่เราก็แพ้นะครับถ้าเกิดเรากดเขากดแปลงร่างทันเนี่ยตอนที่เราเคาน์เตอร์เนี่ยก็ <laughs> ก็แห้งอยู่ดีแล้วระยะ skill ก็ใกล้กว่าด้วยนะครับเราเคาน์เตอร์ไงก็ไม่ถึงว่าเราเป็นตัวเคาน์เตอร์ระยะใกล้นะครับ เฮ้ยโนดขาวโอ้โหโอเคเลยเพื่อนโอเคเลย เรา not bad เลยนะนายดึงธงแรกให้เราเราขอบคุณนายมากๆจริงๆนะเออจากใจเลยเพื่อน เดี๋ยวว่าสับสองไม่ ไอ้ป้าโอเคตายไปหนึ่งครับตายที่ผมผมแห้งแน่เลยแต่ไม่เป็นไรครับแพ้ผมก็จะลงอะ ก็แค่ได้ทำ damage เอ้ยตรงนี้ได้เนี่ย
後回り人形になって
นี่เป็นไงโอ้โหโดนสองการกด skill แบบ pro player มันจะมีใครทำได้คุณผู้ชมคนอื่นก็ทำได้เนาะ โอเคตีตีไปกูปา นี่โอ้ความสามารถในการลด damage นี่มาอะไรกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่พอ
行きなさい。
เฮ้ยนี่กูฆ่าได้นี่กูฆ่าได้เอ้า ว่าแต่ตีอะไรโอ้โหฆ่าเลยกูโอ้เกิน เนี่ยไอโซโลเนี่ยมันจะแพ้เรานะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวตีแล้วประชิดไงอ่า
契約よ、行きなさい。
ตี ตีเขาไม่เล่นกับผมเลยอะระยะตีเราก็น่าเกลียดมากเลยโคตรใกล้อะ เรารอ skill แม่นๆนะครับเรารอ skill แม่นๆ เนี่ยตรงนี้เนี่ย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  นี่แน่อ้าวไม่โดน ไม่ ตีตีเข้าไป กูช่วยอยู่เพื่อนช่วยอะไรก็อุ้ยมันต้องใกล้มากๆเลยเหรอผมต้องตีใกล้ขนาดไหนวะเนี่ย กูปาตรงนี้ก็ได้วะ อ๋อเพจวันยืนอยู่นี่ผมกลับไปกันที่บ้านดีกว่า ดู map ก่อนมีคนมาเปล่า โอเคไม่มานะครับแต่ว่าผมไม่มีเลือดไปเนี่ยเอ้ยสวยโอ้โห โอเคไปละไอ้บูทมาโอ้โห skill หนึ่งมาพอดีไอ้จะหมอจอขนาดนี้ผมต้องโดนโป้งให้สอดแล้วโรเจอร์มึงโดนแน่
あんたも後回り人形。
นี่แน่นี่แน่โอ้โห damage มันไม่มีเลยเหรอเชียร์แล้วไปแล้วสัตว์
嫌な感じ。
นี่กลายเป็นของเล่น กลายเป็นของเล่นเพียงแค่นายจ้องจะตีเรากันนายก็จะกลายเป็นของเล่นทันทีเพจวันเราฝากด้วยเราไปแล้วเรารับ damage ไม่ไหวไอหมอนี่แม่งแรงเขาจะตามมาฆ่าผมเว้ย กูอยู่ในธงแล้วกูมีลด damage เอ้ยแต่ผมพื้นที่ไปเลยเหรอโอ้เกินเกิน
契約よ。あんたも後回り人形にな
นี่เอาเลือดคืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคโอ้จุกจุกเอ้ยเพจวันสู้สู้สู้มาหน่อยดิ ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อยเขาจะฆ่าเราอะ เออเพจวันกูก็ไม่ไหวเหมือนกัน ไปช่วยฝั่งนี้ดีกว่า สวยโอ้โหสุดยอดโอ้ให้เพื่อนแบกตานี้สุดยอดเลยให้เพื่อนแบก เฮ้ยผมต้องหาจังหวะดีๆแล้วนี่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 ตอนนี้แหละเราจะทำเป็นทรงเดิน
嫌な感じ。
กลายเป็นของเล่นไปซาจงกลายเป็นของเล่นไปซานี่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  ปีใหม่เหรอ
あんたも後回り人形。
ชิดกำแพงนี่กูขอบชิดรู้จักขอบชิดหรือเปล่า step การกดนี่มาอะไรกันผมต้อง dodge skill ฟรีให้ได้นะไม่งั้นผมตายแน่ ก็ไม่โดนเนาะ ชิบหายแล้วโอ้กูโดนต่อยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แหละ ของกู <laughs> น่าเกลียดชิบหาย เฮ้ยลุง
行きなさい。
เฮ้ยไม่เข้าครับไม่เข้าครับอะไรครับอะไรครับเออทำทำอะไรครับทำอะไรครับตายนะครับน้องตายตายนะตายนะ
契約よ。あんたも後回り人。
นี่เอ็กซ์วอร์ดเอ็กซ์วอร์ดเป็นไงคุณป่าพี่อ้าว <laughs> มึงมาตอนไหนนี่ มึงมาตอนไหนนี่คูโรโกะปะนี่ แม่งโคตรเนียน
ファミリーの命
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับมันเล่นค่อนข้างจะลำบากนะถ้าเกิดเอามาเล่นใน rank จริงๆเนี่ยนะโอ้ผมไม่ได้ไต่ rank เลยนี่ว่ะโอ้เพื่อนยังแบกอะตอนเนี้ยบอกตรงบอกตรงนะบอกตรงเพื่อนแบกมาก <coughs> จากที่เห็นนะครับก็โอ้โหเล่นยากมากถึงเราจะมีความสามารถในการรับมือกับ damage เปอร์เซ็นต์เลือดนะครับความสามารถในการปั่นป่วนเป็นของเล่นก็ตามเถอะนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่าการที่เราจะทำให้เขาเป็นของเล่นชัวร์ๆเนี่ยคือ skill สองนะครับในการเคาน์เตอร์ซึ่งเราต้องเคาน์เตอร์ให้โดนด้วยนะแต่ว่าตัวใน meta หลายๆตัวเนี่ยมัน พูดยากว่ะ <laughs> ระยะเราก็ใกล้เออแล้วเราจะเคาน์เตอร์ใส่เขามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆไปเล่นเปรอสดีกว่านะเปรอสแม่งโกงดีนะเออแบบถ้าจะเล่น legend จริงๆไปเล่นเปรอสดีกว่านะครับนะโอเคก็คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวฮาๆแล้วกันนะครับผมอย่าไปใส่ใจมากนะผู้ชมครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ